นะครับวันนี้ก็ได้ ขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับของรถขนาดสี่สิบแรงนะครับ หัวฉอบหญ้าเนเปียนะครับฉอบข้าวโพดนะครับ ซึ่งก็ได้ ทดลองนะครับแล้วก็ เจียแต่งนะครับเพื่อความสวยงามนะครับก็ นะครับก็ได้ทดสอบได้ได้ส่งลูกค้าไปแล้วนะครับสองสามตัวนะครับก็ อันนี้ก็เป็นตัวที่ ที่หกนะครับ ตัวที่หกตัวที่เจ็ดนะครับของร้าน นะครับที่ส่งออกไปนะครับก็ยังมี ของลูกค้าอีกหลายตัวนะครับก็กำลังทำอะไรนะครับก็ขออภัยลูกค้านะครับที่ ช้าบ้างนะครับเพราะว่า ติดปัญหาเรื่อง วันหยุดนะครับก็ ขออภัยลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับตอนนี้ก็ได้ ทำการ ทดใส่หัวเกียร์นะครับลองดูนะครับแล้วก็ ติดตั้งดูนะครับประกอบเข้ากันนะครับก็คือได้ทำอะไรไว้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ประกอบไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็จะขึ้นอีกสองตัวนะครับก็ ขออภัยลูกค้านะครับ ก็ อันนี้ก็ได้เชื่อมนะครับแล้วก็เจียร์นะครับ น้ำหนักก็ ไม่มากเท่าไหร่นะครับก็คือเหมาะกับรถสี่สิบแรงนะครับตัวนี้นะครับก็ เครื่องฉอบหญ้าเนเปียนะครับของร้านพิทักษ์โลหะนะครับก็ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อดูนะครับเพราะว่าก็จะอัปเดตลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ในการทำนะครับก็ ตอนนี้ก็ ประกอบไว้ หลายตัวอยู่นะครับ รวมทั้งเทรลเลอร์ด้วยนะครับก็ ตอนนี้ก็ได้ใส่ตะข่ายนะครับใส่พื้นใส่ตะข่ายไว้นะครับก็ อันนี้ก็ทำนะครับ ก็คือมันจะมาคู่กันกับ หัวฉอบตัวนี้นะครับ ซึ่งในหลายคลิปก็ มีคลิปทดสอบนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะนำไปทดสอบเหมือนเดิมนะครับ นะครับก็ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ก็คือทำไปเรื่อยๆนะครับทำตามคิวนะครับก็ มีระยะเวลานะครับตัวหนึ่งก็ต้องสั่งจองล่วงหน้านะครับเป็น pre-order นะครับก็คือ ทำตามแรงรถนะครับ ฉอบข้าวโพดฉอบหญ้าเนเปียนะครับ ครับก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับ ชมนะครับในช่อง YouTube ของพิทักษ์โลหะ สองห้าห้า นะครับ ก็ ใครที่สนใจก็ ติดต่อ สอบถามได้นะครับพูดคุยนะครับเรียกแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ก็ เพื่อพี่น้องเกษตรกรนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ก็อยากจะ นำเสนอไว้นะครับ ให้ผู้ที่เลี้ยงวัวได้ใช้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ